ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
อาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้เขาเรียกว่าปากหม้อขนมปากหม้อนั่นเองแต่อันนี้มันเป็นปากหม้อสายรุ้งไส้หมู
ครับ
ฮะ
อืม
คนที่เขาทำเขาแทนที่จะทำปากหม้อสีขาวธรรมดาเขาไม่ทำเขาไปทำให้เป็นสายรุ้งมันเป็นวิธีคิดแบบใหม่เอาอาหารเก่าๆอาหารไทยของเรานี่แหละ
ครับ
ก็มาเหมือนฟิวชั่นเป็นแบบหลากหลายสีสัน
ถูกต้อง ถูกต้องแต่ที่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงที่ว่า ของดีๆของเราเนี่ยถ้ามุดเราปล่อยมันไว้อย่างเดิมตลอดกาล
ครับ
มันก็จะมีคุณค่าแบบเดิมๆ
ครับ
ครับ
เขามาทำอันนี้ใหม่สร้างสีสันใหม่มันก็แตกต่างออกไป
โอ้โหสวยมากอ่ะ
แล้วมันน่าสนใจมันน่าสนใจฮะ
คือไม่ได้เอาของเก่าหายไปไหน
ใช่
และรสดั้งเดิมสีสันแบบเดิมก็ยังมีแต่เพิ่มเติมคือยุคสมัยที่ผ่านเข้ามา
มีอยู่ ถูกต้องคุณจำขนมครกได้ไหม
จำได้
จำได้
ขนมครกของเราเนี่ย
ใช่
ก้าวเศรษฐีก้าวหน้า
ก้าวหน้า
คือเป็นวิธีคิดและแนวคิดที่สุดยอด
เอามาเล่าใหม่อ่ะ
นะ
เอามาเล่าแบบใหม่อ่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงโอ้โหขายระเบิดระเบ้อนี่ก็อีกเจ้าหนึ่งอยากแนะนำให้รู้จักว่าอะไรเป็นอะไร
โอ้โหดังเลย ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุนีประเสริฐบดีกุลจากร้าน คุณแม่เจี๊ยบครับ
สวัสดีครับแม่เจี๊ยบสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเจี๊ยบใช่ไหมครับคุณเจี๊ยบยืนตรงนี้เลยครับ
สวยมากเลยอ่ะ
คือที่น่าสนใจมากๆเลยคุณเจี๊ยบกับตระกูลเขาเนี่ยนะฮะเดิมทีเดียวเขาไม่ได้ทำขนมขนมอะไรหรอกนะครับ เขาทำชุดนักเรียนขายครับ
เดี๋ยวจริงเหรอ
ชุดนักเรียน
ทำชุดนักเรียนเนี่ยนะ
ชุดนักเรียนนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ชุดนักเรียนยี่ห้ออะไรครับเริ่มเลยเริ่มแรกเลย
สิงห์หยกค่ะ
ยี่ห้อสิงห์หยก
ค่ะ
เด็กใส่ไปโรงเรียนตีกันแหลกลาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิงห์
สิงห์อ่ะเฮ้ยสิงห์หยกนะเว้ย
เอาไม่ดุไม่ดุไม่ดุ
อ๋อไม่ดุขนาดนั้น
ไม่ดุไม่ดุขนาดนั้นสิงห์หยก
แล้วก็ทำมานานยังคะสิงห์หยกเนี่ย
ประมาณ50กว่าปีค่ะ
50 กว่าปีครับ
ค่ะ
แล้วทำสิงห์หยกเสร็จเรียบร้อยก็เปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนยี่ห้อจะโอ้โหสิงห์หยกมันไม่ไหวเว้ย
ค่ะเปลี่ยนยี่ห้อ พัฒนาให้ดีขึ้นมาค่ะคุณภาพ
พัฒนาเพราะว่ารุ่นใหม่รุ่นลูกรุ่นมาทำก็บอกแม่เอ้ยสิงห์หยก
ค่ะ ค่ะ
คนเขาไม่รู้นะนี่ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น
ค่ะ นิวมอสค่ะ
นิวมอสนะ
ชุดนักเรียนนิวมอส
นิวมอสนี่แหละเจ้าของชุดนักเรียนนิวมอสจากชุดนักเรียนนิวมอสก็คุณแม่เขาอยู่ว่างแล้วไงทำไอ้โน่นนี่ก็ลูกก็บอกไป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 ลูกก็ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกอยากให้แม่พัก
ทำขนมนี่เพราะตัวเองชอบทำขนมอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยมาทำขนมปากหม้อ ไอ้ขนมปากหม้อทำถ้ามันธรรมดาไปก็เลยดูธรรมดาสำหรับคุณเจี๊ยบ
ครับ
ครับ
คุณเจี๊ยบทำไมถึงคิดทำสายรุ้งสีรุ้งขึ้นมา
ก็พอดีเป็นลูกสาวได้ไอเดีย
อ๋อ
ว่าแม่ลองทำสีสี
อ๋อ
ค่ะทำเป็นสายรุ้งขึ้นมา
เห็นไหมพอลูกสาวบอกให้ไปไปไปแล้วไม่ไปไงพอไม่ไปลูกสาวก็เลยต้องเอาไอเดียมาให้ไงอ๋อ
ก็เลย
อย่างนี้แม่เลยต้องทำ
ก็เลยสายรุ้งมีกี่สีสีอะไรบ้างก็เลยไป search ดูว่าเออสีเหลืองจากอะไรสีส้มจากอะไรสีแดงจากอะไรเราก็ไป search ดูสีแดงก็
นี่สายรุ้งนะมันมีอย่างนี้นะม่วง
ค่ะ
ม่วงครามน้ำเงิน
ครามน้ำเงิน
ค่ะ
เขียวเหลืองแสดแดง
เขียวเหลืองแสดแดง
นี่ค่ะเรียงตาม
คุณต้องเอาให้ครบนะ
ม่วงคราม
ค่ะเรียงตาม
ม่วงครามน้ำเงิน1 2 3 4 5 6 7แสดแดงครบหมดเลยอะ
ครบครับ ก็ใช่ไงก็บอกแล้วของเขาเป็นม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงแต่ที่มันน่าตื่นเต้นกว่านั้นนะผู้ชมอันนี้ตื่นเต้นจริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ใช้สีผสมอาหารเลย
ฮะ
ค่ะจากพืชผักล้วนๆเลยค่ะ
ใช้จากพืชผักล้วนๆเลย
มันได้สดนี้เลยเหรอ
ทุกสี
มันจะแบ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ได้ผมหยิบอันนี้ให้ดูกันแล้วกันผมหยิบอันนี้ให้ดูอันนี้จะได้ดูชัดๆหน่อยนี่ดูชัดๆอย่างเงี้ยดูชัดม่วง
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสี่
มาจากอะไรม่วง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 
กะหล่ำปีม่วงค่ะ
กะหล่ำปีม่วงสีเอากะหล่ำปีม่วงมาทำแล้วเอาสีมันมาใช้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็คราม
จากดอกอัญชันค่ะ
ดอกอัญชัน
อ๋อใช่
เขียว
จากใบเตยค่ะ
ใบเตยเหลือง
ครับ
จากดอกพุดจีนค่ะ
จากดอกพุดจีน
ดอกพุดจีน
แล้วก็แสด
จากแครอทค่ะ
แครอทแล้วก็แดง
บีทรูทค่ะ
เนี่ยลายไหมไอ้ขาวนี่คือดั้งเดิมดั้งเดิม
สุด ดั้งเดิมนะ
ดั้งเดิมค่ะดั้งเดิม
ของเรา แต่เนี้ยมันจะสียังไงก็ตามมันต้องอร่อยด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้ามันไม่อร่อยมันไม่ได้ออกรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ค่ะ
ขายที่ไหนครับร้านคุณแม่เจี๊ยบเนี่ย
ขายตอนนี้ไม่มีหน้าร้านนะคะ
ครับ
ทำเป็น pre-order อยู่ที่บ้านนะคะ
อ๋อ
ทำบ้านเองเลยนี่ขึ้นให้เลยตรืดอยาก
ค่ะ
โอ้โ
จะสั่งขึ้น
ค่ะ
ห
นี่เลยอยากจะสั่งที่นี่เลยเรามาดูวิธีการทำเดี๋ยวก็ทำกันอย่างไรกับปากหม้อสายรุ้งไส้
ค่ะ ค่ะ
หมู นี่คือที่บ้านนะครับนั่นคือคุณลูกสาวที่บอกไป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 เนี่ยนะคนนี้นะครับเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และนี่คือเครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากน้ำมัน
ค่ะน้ำมันค่ะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ
ครับ
แล้วเราก็ใส่น้ำมัน
ครับน้ำมันพืชธรรมดา
น้ำมันพืชธรรมดาเนี่ยค่ะแล้วก็ใส่พริกไทยป่น
แล้ว เอาพริกไทยป่นไปผัดก่อนนะท่านผู้ชม
ผัดก่อนค่ะ
ฟังดีๆนะไม่ใช่สาม
ค่ะแล้วก็ใส่
เกลอ แล้วถึงจะใส่สามเกลอ
ค่ะใส่
เนี่ย
กระเทียมรากผักชีลงไปผัดให้มันหอมนะคะ
คือมีอยู่สองเกลอเท่านั้นนะ
ค่ะ
แล้วผัดให้จนหอมหอมเสร็จใส่
ค่ะ ใส่หมูสับค่ะ
เท่าไหร่
500 กรัมค่ะ
500 กรัม กับเครื่องเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนะหมูสับไปแล้ว500
ค่ะ
กรัม
กับหอมแดงสับ
เท่าไหร่
900 กรัม
900ครับ500แล้วก็อันนี้หอมแดงสับ900
ค่ะน้ำตาลมะพร้าวละค่ะ
ครับ
500 กรัม
อีก500 กรัม
ค่ะแล้วก็ผัดไปให้ละลายนะคะ
นะครับ ผัดไปฮะน้ำมันไอ้น้ำตาลออกมาเห็นไหม
แล้วก็ใส่ไชโป๊หวาน
ไชโป๊หวานอีก
900 กรัม
900 กรัมครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ผัดไปเรื่อยๆค่ะออกมาอย่าง
พอไชโป๊ลงไปน้ำมันออกมาใหญ่เลยครับต้องผัดไปเรื่อยๆดูไฟดีๆ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เวลาประมาณ
ชั่วโมงกว่าๆ
ชั่วโมงกว่าๆครับ
ค่ะ
ถึงจะใส่ถั่วลิสงบดลงไปเท่าไหร่ครับ
ค่ะใช่ค่ะ 500 กรัมค่ะ
500 กรัมฮะ
ค่ะ
ชั่วโมงกว่านะท่านผู้ชม
ค่ะ
พักไส้จนเย็นแล้วถึงเอามาปั้น
ค่ะ
เป็นลูกอย่างนี้
เป็นลูกค่ะให้เท่าๆกันค่ะ
ใช่ไหมฮะ นี่ครับนี่ครับ คราวนี้
ผสมสัดส่วนของแป้งนะคะแล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้า2ส่วนกับแป้งมัน1ส่วน
ครับ ครับ
กับน้ำใบเตยที่เราคั้น
เท่าไหร่
300 กรัมค่ะ
300 กรัม
ค่ะ
มันจะออกมาเป็นสีเขียว
ใช่ค่ะเป็นสีเขียวค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมมันจะออกมาเป็นสีเขียว
ค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ
ฮะ
คนแป้งให้เท่ากัน
ครับ
ค่ะละเลงลงไปนะคะ
ละเลงบนผ้า
ค่ะประมาณ
ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ
10 วินาทีค่ะ
10 วินาที
ให้มันเดือดนะคะต้องเดือดแบบนี้นะคะค่ะปุดๆอย่างนี้ค่ะ
อ่ะต้องเดือดอย่างนี้นะปุดๆนี่นะ แล้วก็บั่นสี่
ใส่ค่ะแบ่งเป็น 4 ชิ้น
เป็น quarter เป็นสี่อันนี้
ค่ะ
นี่ตรงนี้ที่หยุด
แล้วก็ปาดลงไปค่ะ
อันนี้สุดยอดคุณทำได้ไงนี่มันออกมาเป็นอย่างนี้
ค่ะให้มันริ้วสวยๆค่ะ
มันเป็นริ้วสวยจริงๆ
ค่ะ
สีม่วงก็มาจาก
สีม่วงจากกะหล่ำปีม่วงค่ะ
กะหล่ำปีม่วงสัดส่วนเท่ากันเหมือนกันหมด
ค่ะ เท่ากันเหมือนกันค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็
สีเหลืองนะคะ
มาจากดอกพุจีน
จากดอกพุจีนค่ะ
นี่
ค่ะ สีแดงจากบีทรูท
สีแดงก็มาจากบีทรูท
ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
ผมชอบจริง
สีส้มจากแครอทค่ะ
ดูดิ คือของแท้หมดเลยอ่ะไม่ได้มีของปลอม
ค่ะ ไม่มีสีผสมอาหารนะคะสีฟ้าก็จากอัญชันค่ะดอกอัญชันค่ะ
ดอกอัญชัน ครับ
ปลูกเองด้วยนะคะ
โอ้ดีมากครับแล้วก็กินเคียง
ค่ะ แล้วก็ทานกับ ผักหอมผักชีแล้วก็กระเทียมพริกขี้หนูสวนค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้น
ค่ะ
ปากหม้อสายรุ้งไส้หมูครับ
โอ้
ดูเนี่ยมันน่ากินไหมล่ะ
น่ากินมาก
น่ากินมากแล้วนี่เวลาที่เขาทำออกมาเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม
อ่า
นี่ออกมาเป็น
อ๋อ
เห็น
อย่างนี้
นี่คือ
เลย
รอกันอยู่เลย
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยรอได้เลยครับได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะนี่ฮะคุณโก้กำลังจะเนี่ยนะเห็นนะเห็นสีก่อนนะคุณโก้กำลังจะเอาแล้วครับ
ผักผัก ต้องผัก ผักค่ะคุณอ้อผักกับพริกอะค่ะ
ครับนี่ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ผักกับพริกค่ะ
นี่
Excuse me,
วางได้
ค่
this is a
เลยวางได้เลยครับวางได้เลย
มาเลยผักวาง
vegetable.
ครับนี่
เลย
กระเทียม
พี่เจี๊ยบ
โอ้โห
เจียวเองค่ะกระเทียมเจียวเองค่ะ
อ๋อถามนิดนึง
กระเทียมก็เจียวเอง
อย่างตัวเนื้อหมูเราใช้หมูส่วนไหนพี่เจี๊ยบ
ค่ะ สันนอกค่ะ
ใช้สันนอก
อ๋อโอเคโอเค
มันจะได้ไม่มันค่ะ
ถ้าคุณสันในมันมีมันจนเกิน
ค่ะ ค่ะสันนอก
ขออนุญาต
เอาเลยได้เลยครับ
สีม่วง
อ๋อคุณสีม่วงใช่ไหมสี
ค่ะ
สีม่วงนะฮะ
ม่วง งั้นผมสี
ไม่เอาเอาจะเอาสีม่วงเอาจะเอาสีม่วงอ่ะ
เอาเก๊ เก๊ครับเก๊ครับ
เอาจะเอาสีม่วง
นี่ไงครับสีม่วงครับเอาส้มมาให้พี่นะลูกนะ
ครับ ครับผม
สีอื่นอย่ากินนะ ร้องดีนะร้องดีนะ
เอาจะเอาสีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
โอ้
มานี่สิมานี่
ค่ะ
เอาเหรอ
สิมานี่ไงเรา
พี่เจี๊ยบตบอทำไม
ครับเชิญเลยครับ เอาละครับเอาละครับ
เจี๊ยบเชิญครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่เป็นไร
ค่ะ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 
เราสีเขียวก็แล้วกันนะครับถ้างั้น
ครับ โหสีม่วง
เอาสีเขียว
หอม
อืม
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 อืม อืม
รสชาติดี
รสชาติใช่เลยครับ ข้าวเกรียบปากหม้อแน่นอนครับ เหมือนกับข้าวเกรียบปากหม้อ เหมือนไม่มีผิดแต่อันนี้มันเป็นปากหม้อใส่รุ้งไส้หมู รสชาติดีครับรสชาติดีเลยนะฮะ อร่อย
ดี
ตามแบบ งดงามมาก
ครับ
แล้ววิธีการวิธีคิด มันสร้างสีสันเวลาไปให้ใครสมมติติดตัง
ไม่อายใครนะ
ใส่กล่องนะไม่อายใครนะ
ค่ะค่ะ
สวยเลยอ่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเราก็แยกให้
เราก็แพ็คเป็นแบบนี้เลยนะคะ
อ๋อเราแพ็คอย่างนี้เลย
7 สีเลยค่ะ
7สีเลย
7สีเลยค่ะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
แล้วเราก็แยกด้วยแยกไอ้กระเทียม
แยกค่ะแยกกระเทียมแยกผักแยกพริกให้ต่างหากค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าพลาดเด็ดขาดเพราะเป็นปากหม้อใส่รุ้งไส้หมู
เป็นชุดๆค่ะ
ครับ
นะฮะ เนี่ย ให้เลือก
เราต้องสั่งล่วงหน้ากี่วันอ่ะพี่เจี๊ยบครับ
ค่าติดตามเพจคุณแม่เจี๊ยบนะคะตอนนี้
อ่า
ค่ะจะเป็น pre-order นะคะเราจะลงไว้ว่าเราจะทำวันไหนอะไรแบบนี้ค่ะติดตามได้ค่ะค่ะ
อ๋อ ก็ต้องไปดูรอบเขาด้วยโอเค
ใช่ใช่เพราะว่าของพวกนี้ไปเก็บไว้มันไม่อร่อย
ค่ะ
ใช่ครับ
เจี๊ยบเชิญครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุนีขอขอบคุณร้านคุณแม่เจี๊ยบขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการของเรามาโดยตลอดความอร่อยแบบนี้มีที่นี่และที่นี่เท่านั้นครัวคุณต๋อย
ค่ะ
ครับ
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาหารที่คนเป็นโรคกระเพาะ ไม่ควรกิน
อย่างแรกก็คือเรื่องของอาหารทอดครับ
อาหารทอด
นมสดและอาหารที่ทำจากนมสดนะครับ
ตอนไปกินนมเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะแบะแบะ หอยเชลล์ผัดยอดมะพร้าวครับ อร่อย
มะพร้าวดีหอยดีรสชาติดีทีเด็ดนะทีเด็ดนะ
ใช่ นี่คือทีเด็ดครับ
เขาทำจนเขาชำนาญเลยนะชำนาญ
ใช่
ใช่
มากเลยอ่ะ
ไม่เผ็ดเลยกลมกล่อมมาก
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
โอ้ยเสียงนุ่มด้วยหอย